เฮ้ย ไอ้คุณปั่น คุณปั่นอย่านะคะ อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ อย่านะคะฉันกลัวแล้ว
เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะคะ
ยิ้ม
กลัวแล้วค่ะ อย่านะคะ
ยิ้ม ยิ้ม
เป็นไรเนี่ยจ๊ะ
นี่เรื่องอะไรกันอะ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยฉันด้วยนะคะ ช่วยไปตามใครก็ได้มาช่วยฉันทีนะคะ คุณปั่นเขาจะลวนลามฉันนะคะ ช่วยไปตามใครก็ได้มาช่วยฉันทีนะคะ ไปสิคะ
เออจ้ะจ้ะ
โอเค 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 ยิม จุดประสงค์ที่เธอแสดงละครใหญ่โตขนาดเนี้ยเพื่ออะไรกันแน่ฮะ
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะคะคุณปั่น เดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย คุณก็จะรู้เอง ตอนเนี้ยคุณก็แค่ รอดูโชว์ของฉันก็พอ
เธอเอาโคลนมาป้ายฉันทำไม
เฮ้ย นี่ฉันอุตส่าห์ให้คุณเป็นนักแสดงรับเชิญสุดพิเศษของฉันเลยนะคะเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย อย่านะคะ
นี่เธอเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
อย่านะคะฉันกลัวแล้วค่ะ
เอ้า
ปัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นอะ
คุณน็อตคะ ขอบคุณนะคะที่คุณน็อตเข้ามา ช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันกลัวค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอะยิม
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ทีแรกคุณปั่นเขาเรียกให้ฉันเข้ามาคุยงาน แล้วอยู่ดีๆ คือเขาพยายามที่จะขืนใจฉันนะคะ
คือคุณน็อตครับ มันไม่จริงนะครับ เขาโกหกอยู่อะ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้ปัน ยิม พูดต่อเลย
คือฉันพยายามที่จะปฏิเสธเขาแล้วนะคะ ฉันพยายามที่จะหนี แต่ฉันก็สู้แรงเขาไม่ไหว แล้วเขาก็เข้ามากระชากเสื้อฉันนะคะ
ปัน นี่เป็นความจริงงั้นเหรอ
ไม่จริงเลยนะครับคุณน็อต
แล้วเขายังบอกอีกด้วยนะคะ ว่าถ้าฉันไม่อยากถูกไล่ออก ฉันจะต้องทำตามที่เขาต้องการนะคะ
นี่เธอเลิกโกหกได้แล้วนะ คือคุณน็อตครับ ผมยังไม่ทันได้แตะต้องตัวเขาแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ
เหรอ แล้วทำไมตัวนายถึงเลอะโคลนอยู่อะ
มันก็ต้องมีอยู่แล้วสิครับ ก็เขาเป็นคนเอามาป้ายผมอะ
น่าเชื่อถือมากเลยนะ
คุณน็อตครับ คือผมขอร้องเถอะนะครับ เชื่อผมเถอะนะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ให้ผมไปสาบานต่อหน้าฟ้าหน้าดินก็ได้ให้ฟ้าผ่าเลยก็ได้นะครับ
สาบานงั้นเหรอ นี่แกกำลังจะบอกให้ฉันเชื่อลมปากของแกนะ เนี่ย ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าแกไม่ได้เป็นคนทำอะแล้วใครจะเป็นคนทำ
แต่มันไม่ใช่ผมจริงๆนะครับหัวหน้า
ฉันไม่เชื่อคำโกหกของแกหรอก ฉันให้เวลาแกถึงเย็นนี้ เก็บข้าวของแล้วออกจากที่นี่ไปนะ ที่นี่ไม่ต้อนรับคนโรคจิตแบบแก ยิม เดี๋ยวออกไปจากข้างนอกไปสูดอากาศก่อนนะ ไปไป
แปลกจังเลยนะ ที่พวกแกไม่รู้สึกกลัวฉันทั้งที่เกิดเรื่องอะไรแบบนี้
ไม่กลัวหรอกค่ะ เอ๋อะรู้จักคุณปั่นมาตั้งหลายปี เอ๋มั่นใจนะคะ ว่าคุณปั่นเป็นคนดี แล้วก็ให้เกียรติคนอื่น เอ๋ไม่เชื่อหรอกค่ะ ว่าคุณปั่นจะทำแบบนั้นอะ
ออนก็ว่าแบบนั้นละค่ะ
อย่างน้อยก็ยังมีคนที่เชื่อในตัวฉันอยู่เนาะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ก๊อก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 
เธอมาสร้างเรื่องอะไรอีกฮะ
หุย สร้างเรื่องอะไรกันล่ะคะ ฉันก็แค่มาดูความเรียบร้อยกับตำแหน่งที่ฉันจะได้รับในอนาคตก็แค่นั้นเอง
ตำแหน่งในอนาคตงั้นเหรอ
ก็ใช่อะสิคะก็ในเมื่อคุณโดนไล่ออกไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีคนมารับช่วงต่อแทนคุณ แล้วมันจะมีใครเหมาะสมกับตำแหน่งนี้เป็นมากกว่าฉันอีกล่ะคะ
อ๋อ ฉันพอที่จะเข้าใจสถานการณ์มากขึ้นแล้ว เยี่ยมจริงนะ นางงูพิษ
อุ้ยแหม งูพิษอะไรกันล่ะคะ เขาเรียกว่า ธุรกิจอะค่ะ โชคดีนะคะ อดีตหัวหน้า
นี่ เอออน ฉันมีเรื่องที่จะรบกวนหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ในที่สุด ฉันก็กำจัดไอ้หัวหน้าหน้าโง่นั่นออกไปที และอีกไม่นานเนี่ย ส่วนนี้ก็จะเป็นของฉัน <laughs> ไอ้น็อตหน้าโง่ <laughs> นี่ พวกแกสองคนอะมานี่ดิ มาช่วยเช็ดหน่อยเร็วๆคันไปหมดแล้วเนี่ย เอาเร็วๆ ตรงนี้ตรงนี้ โอ๊ย ทำอะไรให้มันระวังระวังหน่อยได้ไหม
เอ๋ขอโทษค่ะ คือโคลนมันเหนียวค่ะ มันก็เลยติดมือเอ๋ออกมา
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอ๋ถามอะไรคุณยิมหน่อยได้ไหมคะ
อะไร
คือที่คุณยิมทำไปนี่ คุณยิมไม่สงสารคุณปั่นบ้างเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ
เฮ้ย นี่ พวกแกสองคนเนี่ยมันอ่อนต่อโลกเกินไป เพราะเหตุผลนี้ไง ถึงเป็นได้แค่คนสวนกระจอกกระจอกอยู่แบบเนี้ย แต่กับฉันเนี่ย ฉันมีเป้าหมายที่สูงมากกว่านั้น สวนทั้งสวนเนี่ย อีกไม่นานมันก็จะเป็นของฉัน
<laughs> เป็นเจ้าของสวนเลยเหรอคะ เป้าหมายของคุณยิ้มนี่สูงมากเลยนะคะ
มันไม่ได้สูงเกินไปสำหรับฉันหรอก แล้วฉันก็หาวิธีไต่ขึ้นไปแล้วแหละ แล้วส่วนไอ้น็อตหน้าโง่เนี่ยนะ อีกไม่นานจะต้องเป็นของฉัน <laughs>
เห็นไหมล่ะครับคุณน็อต มันก็เป็นนางงูพิษอย่างที่ผมบอกอะ
แต่ว่าไอ้หน้าโง่คนนี้ ไม่ยอมให้เธอเขี่ยได้ง่ายหรอกนะ
คุณน็อตคะ คือ ฉันอธิบายได้นะคะ คือพวกเราแค่พูดกันเล่นๆนะคะ
เล่นงั้นเหรอ ฉันว่าเวลาแถของเธอเนี่ยไปเก็บข้าวของแล้วย้ายออกไปดีกว่านะ ก็น่าจะรู้ตัวดีนี่ คุณน็อตก็ไม่เก็บงูพิษอย่างเธอเนี่ยไว้หรอกนะ
ไปสิ ยืนมองอะไรเรา